ประโยชน์ของผักไฮโดรโปนิกส์ ความสะอาด และความปลอดภัยสูง ปลูกในระบบน้ำไม่มีสัมผัสดิน ลดเชื้อโรคและลดพยาธิ สิ่งสกปรกที่อาจจะติดมากับผักจะน้อยลง ควบคุมสารอาหารและปุ๋ยได้อย่างแม่นยำ ลดความเสี่ยงทางเคมีตกค้างได้อย่างดี โรคเรือน ช่วยป้องกันฝุ่นมลพิษและแมลง และพาหะโรค คุณค่าทางโภชนาการและรสชาติ ได้สารอาหารครบถ้วนจากสารละลายในน้ำโดยตรง ทำให้พืชแข็งแรงกรอบนอกนุ่มใน เก็บเกี่ยวและบริโภคได้ทันที รสชาติมีรสชาติที่หวาน กรอบ และสด ใช้น้ำน้อย ประหยัดทรัพยากร ใช้น้ำเพียง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการปลูกแบบดิน เนื่องจากการหมุนเวียนน้ำใช้ซ้ำ ลดการใช้ปุ๋ยสิ้นเปลืองเพราะพืชดูดซึมสารอาหารโดยตรง ไม่ต้องใช้เครื่องจักรเตรียมดิน ลดการใช้พลังงานและคาร์บอนฟุตพรินท์ เหมาะสำหรับในพื้นที่ที่จำกัด ปลูกได้ทุกที่ อย่างเช่นระเบียงบ้าน ดาดฟ้า ห้องครัว หรือโรงเรียน ทำได้ทั้งในร่มและกลางแจ้ง ใช้พื้นที่แนวตั้ง ลดโรคและศัตรูพืช การปลูกในโรงเรียนช่วยควบคุมอุณหภูมิและความชื้น และการระบาดของแมลง ผลการเรียนรู้และงานวิจัย ใช้เป็นสื่อการสอนด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนได้ ช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจเรื่องระบบราก การดูดซึมสารอาหาร และนวัตกรรมทางเกษตรกร เปิดโอกาสให้ทดลองพืชพันธุ์รุ่นใหม่ๆได้ง่าย ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ เหมาะกับผู้ที่ต้องการปลูกผักกินเองที่บ้าน ให้ปลอดภัยและไม่ต้องใช้เวลามาก ช่วยเพิ่มความร่มรื่นในที่อยู่อาศัยทำให้ผ่อนคลาย ผักไฮโดรโปนิกส์เป็นทางเลือกที่ให้ความสะอาด สด ปลอดภัย ประหยัดน้ำ ประหยัดพื้นที่ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังสร้างรายได้เสริม และความรู้ และตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคนยุคใหม่ เหมาะทั้งปลูกกินเองและปลูกเป็นธุรกิจที่ยั่งยืน สามารถนำไปรับประทานแบบสลัดผัก เป็นอาหารเช้า และทานเพื่อสุขภาพได้ ผักไฮโดรโปนิกส์มีประโยชน์มากมาย แล้วแต่จะกิน